นมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตัวบริยอตเนี่ยมันจะเป็นออกเป็นกึ่งขนมมากกว่านะคะ ใช้กินกับอาหารเช้า ฉันหยิบยกขึ้นมาพูดเพราะว่านึกถึงประโยคของพระรีมามาพระนางมารีอังโตเนตที่ เคยมาขอให้เราช่วยเปิดเผยความจริงช่วยเขียนเรื่องให้เขาอะนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คนไทยรับรู้หรือคนทั่วโลกรับรู้กันในภาษาอังกฤษ เขาก็จะใช้คำว่าถ้าไม่มีขนมปังก็ไปกินขนมเค้ก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ในภาษาฝรั่งเศสที่มีการพูดกันว่ามีข่าวลือมี rumeur กันว่าพระนางเนี่ยพูดแบบนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีขนมปังก็ให้ไปกินบริยอตเนี่ยแทน ซึ่งบริยอตมันมันจะแพงกว่าเหมือนขนมเค้กในการทำมันจะต้องแพงมีต้นทุนมากกว่าน้องอังสวัสดีค่ะมีต้นทุนมากกว่าการทำขนมปังแต่เรื่องจริงๆเนี่ย เรื่องจริงๆมันมีอยู่แค่ในนิทานมี ขุนนางนักการเมืองไม่ใช่ขุนนางนักการเมืองเขาเป็นขุนขุนนางแล้วก็เป็นนักคิดนักเขียน ในยุคนั้นนะคะ ได้เขียนนิยายเกี่ยวกับเขียนนิทานเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ในนิทานของเขาเนี่ยเจ้าหญิงคนหนึ่งพูดอะไรคล้ายๆแบบนี้ก็คือเนี่ยคนกำลังเดินขบวนคนกำลังเรียกร้องเพราะว่ายากจนไม่มีขนมปังไม่มีอะไรพื้นฐานจะกินเจ้าหญิงองค์นั้นในนิทานนะคะก็บอกว่าถ้าไม่มีอันนี้กินถ้าไม่มีขนมปังกินเอาง่ายๆเนาะถ้าไม่มีขนมปังกินก็ไปกินขนมเค้กสิ แปลแบบง่ายๆมันคืออย่างนี้อันนี้มีอยู่จริงแต่เป็นในนิทานในผลงานของนักเขียนในยุคนั้นท่านนั้นดิฉันจำชื่อไม่ได้ต้องไปค้นอีกทีนึงแต่ทีนี้ในเรื่องจริงๆใครคนที่มีในตอนเกิดเรื่องและคนที่พูดอะไรที่คล้ายๆอย่างนั้นที่สุดก็เป็น คุณอาท่านหนึ่งของหลุยส์สิบหก
Wow.
ซึ่งแกก็เป็นสาวแก่เนาะจะดูเหมือนจะมีอาผู้หญิงยังไม่แต่งงานอยู่ในวังด้วยสามคนก็เป็นสาวแก่แต่ละคนก็จะมีมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองในแวร์ซายน์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีกลุ่มนางสนมกลุ่มอะไรก็ที่พูดคุยกันทีนี้พอวันที่มีการไปบุกอะไรเนี่ยแหละบุกพระราชวังเพื่อที่จะขอขนมปังเนี่ยเอ่อ เจ้าหญิงพระองค์เนี้ยที่เป็นอาของหลุยส์สิบหกเนี่ยก็พูดอะไรก็คือก็ก็ถามเขาว่าเอ้ยประชาชนเข้ามาทำไมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทหารก็บอกว่าก็คือเข้ามาประท้วงเพราะเขาไม่มีจะกินเธอก็เลยบอกว่าอ้าว คือถ้าไม่มีขนมปังจะกินก็ เก็บไอ้นั่นกินสิ มันจะมีเขาเรียกว่าปาเต้คุดนะคะปาเต้คุดเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเนื้อบดเอ่อตับบดอะไรพวกนี้เป็นของที่เป็นการถนอมอาหารของทางนู้นเขาเนี่ยโดยจะทำมีไขมันมีเนื้อสัตว์จะทำด้วย โดยมากจะไม่เป็นไก่จะเป็นหมูหรือไม่ก็เป็นเป็ดแล้วก็จะมีเครื่องในพวกตับพวกอะไรพวกนี้บดเข้าไปด้วย แล้วเขาก็จะเอามาทำเป็นแท่งๆเขาจะทำขนมปังเหมือนเนื้อขนมปังปกติแล้วก็เอาไอ้ไส้พวกนี้มาใส่เข้าไปม้วนเป็นเป็นแท่งๆแล้วขอบมันจะเป็นขนมปังไอ้ตัวขนมปังเนี่ยเวลาผู้ดีเขากินสมัยนี้คนทุกคนกินหมดนะคะตัวขนมปังแต่สมัยนู้นผู้ดีเขากินเนี่ยเขาจะกินเขาจะกินแต่ตัวปาเต้ที่อยู่ข้างในตัวปาเต้คือตัวตับบดตัวเนื้อบดหมูบดเนี่ยนะคะที่อยู่ข้างในแต่ไอ้ขอบมันที่เป็นขนมปังนะเขาบอกว่ามันย่อยยากเพราะว่ามันมันจะไม่กรอบไม่อะไรมันจะแฉะๆจากเนื้อของ ไส้ที่ ออกมานะคะ พวกผู้ดีเขาจะทิ้งกันแล้วเวลาที่มีการทำอาหารในพระราชวังในชาโต้ในอะไรอย่างเงี้ยพอมีปาเต้เนี่ยมาเนี่ยนะคะ ผู้ดีเขาจะกินแต่ไส้ขนมปังเขาไม่กินพอกลับไปถึงโรงครัวพวกคนงานคนรับใช้ก็จะเก็บไอ้พวกนี้กลับไปกินกัน ประโยคนี้มีจริงๆค่ะแต่ไม่ใช่พระนางมารีอังโตเนตพูดนี่เป็นสิ่งที่เธอต้องการให้ดิฉัน อย่างที่บอกว่าได้เห็นแล้วก็ได้คุยกับเธอแล้วเธอก็มาขอร้องให้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ดิฉันเลยต้องมานั่งศึกษาประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส ในช่วงนั้นทั้งหมดแล้วก็ไปเจอเอาตรงนี้จริงๆแล้วก็เป็นจุดที่เธอพอใจมากคือเธอต้องการให้โลกรู้ว่าจริงมันมีคนพูดตรงนี้คล้ายๆอะไรแบบนี้แต่เธอไม่ได้พูด แต่ไอคนที่เข้ามาแล้วก็เอาออกไปพูดข้างนอกกลายเป็นว่าเธอเป็นคนพูดแล้วทุกคนก็เลยเกลียดเธอจริงๆเธอไม่ได้พูดค่ะ ปล่อยทุกคนคุยกันไปก่อนแป๊บหนึ่ง